สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวสารมาแจ้งครับ ระวังแอปหลอกกดเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ตำรวจเตือนอย่าดาวน์โหลด อย่ากดลิงก์เด็ดขาด มาดูกันนะครับ เป็นเว็บเป็นแอปไหนบ้างนะ นี่นะไม่ปลอมหมดเลยนะครับ อย่าหลงเชื่อนะครับ หากประชาชนหลงเชื่อดาวน์โหลดแอปหรือกดลิงก์ดังกล่าวอาจเสียหายถูกดูด ถูกดูดเงินบัญชีหมดบัญชีได้นะครับ ตำรวจสอบสวนกลาง ได้รวบรวมแอปพลิเคชันหลอกกดเงินดิจิทัลให้ประชาชนระมัดระวังและไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับ นี่ ถ้ามีข้อความแบบนี้ปลอมนะครับ อย่าไปกดนะครับ อย่าไปเชื่อนะครับ แล้วก็แบบนี้นะครับ ลงทะเบียนรับเงินอย่างนี้นะครับ ห้ามไปกด ห้ามไปติดตั้ง ห้ามไปดาวน์โหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ มิจฉาชีพ หลอกปลอมนะครับ แบบนี้ก็ปลอมนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเด็ดขาด อย่าไปติดตั้ง อย่าไปดาวน์โหลดนะครับ มิจฉาชีพนะครับ นี่ มิจฉาชีพนะครับ มีข้อความเด้งเข้ามา คุณได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ ห้ามกดคลิกเข้าไปนะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดนะครับ ฝากเตือนกันไว้ด้วยนะครับ อ่า ถ้าเงินดิจิทัลของรัฐบาลเดี๋ยว อ่า เขาจะประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ เรารอนะครับ อย่าเพิ่งไปกดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากไว้นะครับ เตือนกันไว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ สวัสดีครับ